จบเกมนะคะแมนยูก็คาบ้านไปตามระเบียบ ผิดคาดตรงที่มันแพ้เยอะไปหน่อยแล้วก็เราเองเนี่ยยิงประตูไม่ได้เลย ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีประตูติดลบหนึ่งแล้ว ไม่รู้รูเบนอโมริมคิดอะไรอยู่ถึงใช้โจชัวเซิร์กเซ่นะคะ ลงเป็นหน้าเป้าตั้งแต่แรก และผลงานก็อย่างที่เห็นนะคะ เก็บบอลไม่ได้ทำประตูก็ไม่ได้ แนวรับเราเองวันนี้ก็พลาดนะคะทำเสียจุดโทษประกบก็ไม่ดี โอกาสยิงประตูมันก็มีนะ แต่ว่ามันก็ไม่เฉียบคมบวกกับประตูของทางบอร์นมัธเนี่ยก็โคตรเหนียวเลยนะวันนี้พละกำลังมีส่วนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ เพราะบอร์นมัธเองเนี่ยเขาได้พักเยอะกว่าอยู่แล้ว ในขณะที่แมนยูเองก็มีเกมในคืนวันพฤหัสมันก็ได้พักแค่สองวัน แล้วก็ต้องมาแข่งขันกันในคืนวันนี้ ช่วงท้ายเกมเห็นได้ชัดนะว่าเรื่องกำลังของแมนยูเนี่ยมันลดน้อยลงไป นักเตะดูมีอาการเหนื่อยล้านะ ท้ายเกมนะคะมีจังหวะที่ยิงทิ้งยิงขว้างกันเยอะมากๆเลย ก็เป็นเรื่องที่รูเบนอโมริมก็ต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขกันต่อไปนัดต่อไปนะคะแมนยูจะไปเยือนวูฟแฮมตันในคืนวันพฤหัสก็รอเชียร์ทีมกันต่อไปค่ะ